นะสวัสดีครับวันนี้ก็ผมชื่อว่าฟุกนะครับจะเป็นผู้จัดการสาขาอยู่แอดเวลบิวตี้นะว่าวันนี้จะมีสินค้ามานำเสนอคุณพี่เขานะวันนี้ขึ้นมาแล้วพี่ชื่อพี่อะไรครับผมนะ
พี่ติ่งค่ะ
พี่ติ่งนะก็เข้ามาครั้งแรกในวันนี้นะฮะ จะเป็นการเปรียบเทียบสินค้าระหว่างสินค้าของตลาดและสินค้าแอดเวลนะวันนี้ผมมีสินค้าที่จะเสนอก็คือสินค้าของครีมอาบน้ำนะ
ค่ะ
แต่ที่ไม่เหมือนใครคือครีมอาบน้ำของเอสเวลก็คือเป็นครีมอาบน้ำที่เป็น ครีมบำรุงในตัวก็คือมอยเจอไรเซอร์นะยี่ห้อคือเดอซิเน่นะสีชมพูจะเป็นกลิ่น rose berry นะสีฟ้าจะเป็นกลิ่นของ blue sapphire นะที่ได้สัมผัสกลิ่นนี้นะเป็นกลิ่นของนะ นี่นะกลิ่นหอมมากนะกลิ่นจะนุ่มหอมตรงนี้นะ
อ่ากลิ่นหอม หอมนุ่ม
ต่อไปกลิ่นสีฟ้าตรงนี้นะ กลิ่นนี้กลิ่นสปอร์ตเย็นๆตรงนี้แบบเย็นๆนะ โอเคนะเนื่องจากว่าธรรมชาติของผู้หญิงนี้นะเรื่องของรูขุมขนนี้จะเป็นรูขุมขนเล็กนะผู้ชายจะเป็นรูขุมขนใหญ่ ผู้ชายจะเป็นรูขุมขนใหญ่เนื่องจากว่าจะมีของกลิ่นตัวจะมานะครีมอาบน้ำตัวนี้สามารถปรับสภาพผิวได้นะทำให้ผิว รูขุมขนใหญ่เป็นรูขุมขนเล็กได้นะผิวจะเรียบขึ้นใสขึ้นเนียนขึ้นขาวขึ้นตรงนี้นะเป็นครีมบำรุงในตัวเลยผู้หญิงหลังเป็นสิวนี่การันตี 100% เลยว่าไม่มีเลยตรงนี้นะหายเลยครับผมนะทีนี้พี่จะดูเรื่องของ
หายไหมคะ
ครีมอาบน้ำตรงนี้นะ โอเคนะ มันจะใส่ตรงนี้นะ
อืม
ถูไปถูไปนะเนี่ย นะมันจะค่อยๆซึมเข้าสู่
อ๋อแล้วมันหายไปไหน
หน้าตุ่มคุณเลยนะเป็นครีมบำรุงตรงนี้นะ
หายไปเลย
นี่ซึมเลยผมนะที่ลองวางมือถูดูนี่นะ
อ๋อนิ่มเนาะ
จะนิ่มเลยนะ
แล้วก็หอมด้วย
ทำด้วยนะ
หอม
ต่อไปจะเป็น
หอมเย็นเย็น
ยี่ห้อของทั่วไปของตลาดนี้นะใช่ยี่ห้อนี้หรือเปล่าผม
อ่าใช่เลย
ใช่เลยยี่ห้อนี้นะ
<laughs> ของที่บ้านเลย
ยี่ห้อรักเธอเสมอนี่รักเธอเสมอนะครับเรามาดูรักเธอเสมอนะว่าเป็นยังไงตรงนี้นะ
อืม
เธอเสมอนะ
อืม
เมื่อกี้ซึมเลยนะของเราซึมเข้าสู่รูขุมขนเลยนี้นะ
ใช่
นี่นะ
โอ้
จะจับตัวเป็นก้อนเลยตรงนี้นะของครีมอาบน้ำของตลาดนี่นะ
โอ้
นี่ เป็นลักษณะคล้ายกาวลาเท็กซ์เลยนะเป็นไขมันพืชและเป็นไขมันสัตว์ตัวนี้นะวัตถุดิบพี่ถือว่าโชคดีมากที่เข้ามาวันนี้นะแล้วก็จะไม่ซึมเข้าสู่รูขุมขนตรงนี้นะยิ่งถูยิ่งขึ้นตรงนี้นะไม่ซึม
อืม จะเหนียวแบบนี้เลยเหรอคะน้อง
ตรงนี้จะเหนียวเนินนะครับผม นะ
อ๋อ
เหนียวเนินนะเลยตรงนี้นะ
อืม
โอเคนะทีนี้ผมเราเช็ดนิดนึงนี่นะ ของตลาดนี่คือแค่ชำระผิวภายนอกแต่ไม่ดูแลถึงข้างในตรงนี้นะแต่ของเราเอสวิวเนี่ย
อ๋อ
ดำลึกถึงรูขุมขนเลยนะซึมไปวิตามินต่างๆเข้าสู่รูขุมขนเลยปรับสภาพผิวได้นะเนียนใสขึ้นเลยนี้นะ โอเคนะ
มันไม่ต้องถ้าหากว่าเราอาบน้ำเสร็จนี้เราไม่ต้องทาโลชั่น
เอาเป็นเหมือนโลชั่นในตัวเลยเป็น 2 in 1 เลยเป็นครีมอาบน้ำแล้วก็เป็นโลชั่นในตัวเลยสุดยอดของบริษัทแอปเปิลตรงนี้นะ
อืม
สินค้าคือเราคัดกรองอย่างดีแล้วตรงนี้นะ
ไม่ชอบจังนิ่มจังเลย
ทีนี้ นิ่มเลยนะ นี่ดูความแตกต่างนะครับขั้นตอนการผลิตตรงนี้ นะ นี่คือของ S Level Certify ตรงนี้นะ นี่คือของ ทั่วไปรักเธอเสมอนะมาดูรักเธอเสมอนะว่าทำจากอะไรตรงนี้นะ
ที่ใช้ที่บ้าน
ก็ใส่เหมือนกัน พี่ถือว่าโชคดีมากเลยตรงนี้นะเข้ามาวันนี้นะ ทีนี้เกลือผมนะเกลือแทนเรื่องของคราบไขมันคราบเหงื่อต่างๆนะเพราะทั่วไปเราจะเจอพวกคราบเหงื่อต่างๆอย่างนี้ก็คือแทนเกลือเลย คราบสกปรกต่างๆใช่ไหมที่เราเจอตามชีวิตประจำวันเนี่ยแทนใส่เป็น1ช้อน นะ นี่ก็1ช้อนเหมือนกัน ดูความแตกต่างนะอันนี้มีคนนะ รสชาติ สังเกตอะไรไหมครับผมนะ
อ้าวแล้วทำไมอันนี้มันเป็นก้อนอ่ะน้อง
ใช่ผมของท้องตลาดนี่จะจับตัวเป็นก้อนเลยผมนะเพราะว่าอะไรผมบอกจากเบื้องต้นแล้วเป็นพวกไขมันพืชและไขมันสัตว์นะจับตัวเป็นก้อนก้อนตัวนี้นะเข้าไปอุดอยู่ตามรูขุมขนนี้กลิ่นตัวก็มาแล้วเรื่องของเม็ดต่างๆผดผื่นก็จะตามมานะผู้หญิงหลังเป็นสิวเนี่ยจากตัวนี้เลยผมนะของเราเห็นไหมเนี่ยจะซึมเลยผมนะสลายเลยนะใสมากนะ
อ๋อ อ๋อนะคะ มันสลายไปเลยมันเป็นก้อน
ให้เป็นก้อนด้วยนะแล้วก็จะเป็นวิตามินนะล้ำลึกเข้าสู่รูขุมขนเลยตรงนี้ครับกลิ่นจะหอมมากนะลูกค้าหลายคนชอบมากเรื่องกลิ่นเนี่ยกลิ่นจะหอมมากเพราะเป็นหัวน้ำหอมจากประเทศฝรั่งเศสเลยคัดมาอย่างดีเลยตรงนี้นะ ตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวผมไปดูในเรื่องของการอาบน้ำนะตรงนี้ น้ำทั่วไปนะ โอเคอาบน้ำแล้วนะจะสังเกตอะไรไหม
อันนี้จะเป็นก้อนเหลืองค่ะน้อง
เป็นก้อนแล้วตกอยู่ใต้พื้นแก้วด้วย
อ๋อค่ะ
เปรียบสภาพเหมือนเราอาบน้ำเสร็จเนี่ยมันจะหล่นอยู่ตามพื้นห้องน้ำเนี่ย ทำให้ครับพื้นห้องน้ำสกปรกนะแล้วก็ลื่นด้วย
อ๋อเป็นที่เป็นรอยคราบอะไรอย่างนี้
รอยคราบต่างๆจะลื่นด้วยมันจับตัวลงเป็นก้อนเลยตรงนี้เข้าลงใต้พื้นห้องน้ำครับแต่ของเรานี่จะลุ้นเลยผมเป็นวิตามินนะต่างๆจะซึมเลยนะเข้าสู่รูขุมขน
สุดยอด สุดยอดเลยค่ะ
ตรงนี้นะได้ความแตกต่างนะสิ่งที่น่าใช้นะคุ้มค่านะประโยชน์อย่างไรนะประหยัดมากตรงนี้นะครับประสิทธิภาพไม่เหลือล้นเลยนะแล้วก็ปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงการันตีเลยเด็กก็ใช้ได้นะไม่ทำลายผิวด้วยนะใช้ตัวนี้ปั๊บทำให้ผิวเนียนขึ้นใสขึ้นขาวขึ้นนะความสภาพดูคนให้เล็กลงนะกลิ่นตัวก็จะไม่ตามมาครับเรื่องของผดผื่นต่างก็จะไม่มีนะความรู้สึกเป็นไงบ้างในถึงการสาธิตอย่างนี้นะ
ก็รู้สึกว่าของไอเบลนี่สุดยอดเลยค่ะแล้วกลิ่นก็หอมด้วยแล้วก็ผิวก็เนี
ใช่นะ ใช่เริ่มจากตัวเรานะเริ่มจากตัวเราใช้ดีนะใช้ดีงั้นก็ต้องทำต่อนะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ด้วยวันนี้ที่เข้ามาดูการสาธิตสินค้าในวันนี้นะก็สำหรับนี้ก็ขอ
ความเนียน ความเนียน
ขอบคุณนะก็ทุกท่านก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะว่าจะเป็นสินค้าอะไรต่อไปข้างหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมนะฮะ